ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับในช่อง YouTube นะครับกับผมเพชรกล้าเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมจะนำนะครับขอนำเสนอนะครับ เครื่องรางขนาดพกพานะครับไซส์ปากกาและก็สาลิกานะครับ ซึ่ง วันนี้นำมานะครับเป็นด้ามเขาเก้งฝักไม้นะครับ3เล่มนะครับแล้วก็เป็นขนายนะครับ ด้ามขนายนะครับฝักไม้นะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับรวมทั้งหมด4เล่มนะครับ เล่มแรกนะครับจะเป็นเครื่องรางของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะครับ ก็ถือได้ว่านะครับท่าน ก็เป็นผู้ริเริ่มทำมีดนะครับถัดลงมาก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับหลวงพ่อลุ่งนะครับ แล้วก็เป็น ถัดมานี้ก็เป็นหลวงพ่อกวยนะครับที่ถือว่า ท่านก็ได้เรียน นะครับวิชาทำมีดกับหลวงพ่อเดิมนะครับซึ่งถือได้ว่านะครับ ทั้งสามท่านนะครับ ก็เป็นมาทางสายเดียวกันนะครับ เป็นขนาดพกพานะครับพกง่ายนะครับ เหมาะสำหรับพกติดตัวนะครับ เดินทางออก นอกบ้านหรือว่า ติดหน้ารถนะครับติดบ้านติด อาคารนะครับที่อยู่อาศัยนะครับ แคล้วคลาดนะครับเมตตามหานิยมนะครับ ป้องกันคุณไสยนะครับ วิญญาณร้ายหรือสิ่งไม่ดีที่เรามองไม่เห็นนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับก็ทักทายมาได้นะครับนี่ครับเล่มแรกนะครับเป็น เครื่องรางของหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดหนองศรีนวลนะครับ ด้ามเขาเก้งฝักไม้นะครับความยาวอยู่ที่5นิ้วนะครับหรือว่าไซส์ปากกานั่นแหละครับแต่ จะเป็นแบบบ้านๆนะครับ หลวงพ่อลุ่งท่านนะครับ จะเน้นแบบด้ามไม้ฝักไม้นะครับหรือ ด้ามเขานะครับด้ามเขาฝักไม้ด้ามเขาฝักเขานะครับเขาสัตว์นะครับเขาวัวเขาควายนะครับหรือว่าเป็นด้ามกระดูกนะครับ นี่ครับเขาเก้งนะครับ ที่ทำการเหลาขัดสวยงามนะครับมีความมันในตัวเลยนะครับ ความยาวฝักรวมด้ามอยู่ที่5นิ้วนะครับ นี่ครับฝักรัดด้วยปีเนียมนะครับ นี่ครับ เป็นไม้เก่าแห้งๆเก่าๆเดิมๆนะครับ กันรัดด้ามตรงนี้เป็นเหล็กนะครับรัดด้วยเหล็กนะครับ สันมีดหนามากนะครับ ฝังตะกรุด3ดอกนะครับ ตอกลายได้สวยงามนะครับ ขออนุญาตซูมให้ดูนะครับร่องรอยธรรมชาตินะครับ ใช้ปากกานะครับ นี่ครับ เขาแห้งๆนะครับท่านใดสนใจนะครับ มาชมเล่มที่2นะครับเล่มนี้นะครับ ของหลวงพ่อเดิมท่านนะครับเป็นทรงอีโต้นะครับกระทัดรัดนะครับไซส์สาลิกานะครับสวยงามนะครับเล่มนี้นะครับจัดว่าสวยงามมากนะครับ นี่นะครับ เขาเก้งเช่นกันนะครับทำจากเขานะครับ แต่กันรัดด้ามตรงนี้จะเป็นทองเหลืองนะครับ ฝักมีด ช่วงโคนนี้จะรัดด้วยหวายนะครับหวายเก่าเห็นไหมครับความเก่า นะครับกับไม้นะครับจะ balance กันนะครับ แล้วตรงถัดมาเนี่ยจะรัดด้วยทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ เป็นไม้พยุงนะครับเล็กๆนะครับไซส์สาลิกานะครับ นี่นะครับยาว นะครับนี่ครับ3 นิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับใส่กระเป๋าเสื้อนะครับกระเป๋าสะพายนะครับได้นะครับ ติดตัวเดินทางนะครับเวลาออก เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะครับนี่นะครับเป็นทรงอีโต้นะครับเล็กๆนะครับสวยงามนะครับ นี่ครับตอก เป็นเสมาครึ่งใบนะครับ บ้านๆนะครับ ข้างเก่าๆแห้งๆเดิมๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับทักทายมาได้นะครับ นี่นะครับถัดมานะครับทีนี้ก็จะมาเป็น นะครับ เครื่องรางของหลวงพ่อกวยนะครับวัดโกสิตารามแล้วนะครับนี่นะครับ ด้ามเขาเช่นกันนะครับเล่มนี้นะครับนี่นะครับเล็กๆนะครับ รัดด้วยปีเนียมนะครับ กันรัดด้ามแล้วก็ แม้รัดฝักนะครับจะเป็นปีเนียมนะครับ ก็ถือว่าเป็นยุคต้นๆของท่านนะครับ ของหลวงพ่อกวยท่านนะครับ นี่นะครับ ดูใบเหล็กนะครับดูการตอกนะครับ นี่นะครับ เหล็กเก่าเหล็กดำสวยงามนะครับ นี่ครับ ยันใบพัดนะครับ ถือว่าไม่ค่อยได้พบเจอนะครับ ลายแบบนี้นะครับของหลวงพ่อกวยท่านนะครับ นี่นะครับ ด้ามเขานะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับเป็นสามกษัตริย์แบบบ้านๆนะครับนี่นะครับ ด้ามเป็นขนายนะครับงาขนายนะครับไม่ใช่เขานะครับ แกะลายเป็นดอกจำปีนะครับนี่นะครับ รัดด้วยนาคนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแหวนนาคนะครับแล้วถัดมาก็จะเป็นทองนะครับทองเหลืองแล้วก็ นี่ครับเป็นเงินนะครับ เป็นเงินเก่านะครับ ฝักไม้นะครับ สาลิกานะครับ ตอกเป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับเล่มนี้ตอกได้สวยงามนะครับ เป็นงานของช่างสอนนะครับ เล็กๆกระทัดรัดนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ด้านนี้ก็ตอกนะ คาถานะครับพระเจ้า มงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนก็ทักทายมาได้นะครับผมที่ 0610591663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ